ทะลุขึ้นไปไม่ต้องชนฟังกูดิไม่มันไปให้ได้มันวางวงมันวางวงทะลุขึ้นไปให้ได้
ลงมาลงมาแล้วลงมาแล้ว
ฝั่งนี้เลยมารวมปากอุโมงค์ตอนนี้กูย้ำว่าตอนนี้รวมปาก
มา
โมลงป่าโมลงป่าโมลงป่าโมล
เลยฟังกูรวมแล้วลงเลย
ลงลง ตั้มผมขอลงไปตั้ม เฮ้ยลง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 เส้นไปเส้นไปเส้นไป
ลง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 มาหน้าอุโมงค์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 
ดันเด้ดันเด้ดันดันดันไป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 
ไม่หลุดกูไม่หลุดกูไม่หลุดมา
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ไปซ่ากันไปซ่ากันไปซ่ากัน
ขึ้นมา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 
ไปซ่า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 ดันไปดันไปดันไปดันมาดันมาดันมา
ขึ้นมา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 
ชนเลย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 
ตาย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 
ช่วยเลยช่วยเลย
ฮัลโหลนี่เมช่วยเลยช่วยเลย
ชนสวยสวยชิบไปชิบไปเบรกให้เบรกให้เบรกให้ส่งมาด้วยส่งมาด้วยส่งเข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 ามาส่งเขามา
มึงเห็นไหมปืนมันยิงฟรีอ่ะปืนมันยิง
ปืนมันยิงฟรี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 ฮัลโหลปืนมันยิงฟรีไล่ปืนหน่อย เพื่อตายเพื่อตาย ชุบแล้วชุบแล้วใครใครใครนะ
เฮ้ยดันขึ้นมาเด้ดันขึ้นมาเด้ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ดันมาหน่อยดันมาดันมาหน่อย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  ขนาดดันมาหน่อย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  ปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อยโฟกัสปืนหน่อยปืนเล่นฟรีปืนเล่นฟรีมาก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  ปืนเล่นฟรีมากปืนเล่นฟรีมากปืนเล่นฟรีมาก
มาปืนเนี้ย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 น้ำมันเอาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเห็นเพื่อนป่ะมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมึงปิดตัวชุบดิ
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วจะหมดแล้วสบายสบายไม่ไหวแล้วมาเดี๋ยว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 ไม้เป็นไม้เป็นไม้เป็นไม่ได้แล้วเป็นไม่ได้แล้วเป็นไม่เป็นไม่เป็นไม่
เฮ้ยอะไรวะ
เป็นไม่เป็นไม่เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
ป่วยกูจะชุบเพื่อนนี่ เกินไวไปเว้ย ป่วยยังไม่ได้เล่นเลยเฮีย
ปืนเป็นไม่ได้แล้วเป็นไม่ได้ปืนได้แล้วเป็นไม่ได้ปืนได้แล้ว
ไม่มีใครจุ๊บพี่เกตกูเลยเฮีย
คุยใหม่คุยใหม่คุยใหม่เฮียคุยใหม่เฮีย
ยังไม่ได้เล่นเลยคนดู
เกตอันนี้มาซ้อมไฟเหรอเขาไม่พูดอะไรเลย
เฮ้ยหรอเดี๋ยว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 สอนได้สอนสวยสวยสวยอันนี้เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นใจได้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเอาเพื่อนเดี๋ยวใครฟรีวะ ใครฟรีไว้ภูมิเหรอก่อนเลย
กัดปากเลยเฮีย
สวย
สบอกสบอกสบอกเยอะสบอกดึงสบอกนี่ยิงดึงสบอกดึง
โง่ไอ้ควาย
ดึงส่งมาดึงส่งมาดึงส่งมาตัวเดียวเองดึงส่งมา
ไอ้เหี้ยกูมาเช้ากูยังไม่ได้เล่นเลย
ไอ้โปโลมันยังไม่ได้เล่นเลยยาหมดแล้ว
คนเดียวคนเดียวคนเฮ้ยดึงสบอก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 มาดึงส่งมาเบิร์ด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 
อย่าให้มันหนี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 นะอย่าให้มันหนีนะอย่าให้มันเอาศพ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  เปลี่ยนมีดแล้วสวยสวย สักคนนึงสักคนนึง
เว้ยเหี้ยแกงมึงมัน
คนนึงสักคนนึง
วะเหี้ยมันไม่มีปัญญาทำ
สวย
ควยเอ้ยยังไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยสัตว์
เฮียยังไม่ได้เล่นมาช้าได้ตีคนเดียวเอง
ไอ้พี่ไอ้พี่
โอ้หมดแล้วเฮ้ยโอ้ ควยมันมาครบปะเนี่ย ยังไม่ได้เล่นเลยคนดู เฮียโปโลยังไม่ได้เล่นเลยอะ
ไฟอย่างนิ่มอ่ะ
ควยเอ้ยยังไม่ได้เล่นเลยเฮียมาถึงก็มาช้า
พี่คิมขอเลยเพื่อนคนที่ขอเลยพี่คิม
ขอให้พี่คิมเนี่ยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงแบ่งศพกันบ้างดิ
เดี๋ยวกูคนนี้ด้วยกูคนนี้ด้วยกูคนนี้ด้วย พี่ตามรถอะพี่ตามรถอะ
พี่คิมไม่อยู่อ่ะ
รถเราอยู่ไหนวะ
รถเราอยู่เนี่ยอยู่
เนี่ย
เอาหมดอะ การ์ดกงการ์ดอะไรเอาหมดอะ
เดี๋ยวเวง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 
ซ่อมไฟ โซล่า
จ้าน้อง
โอเคหมดละ
หนักหรอก
ต่อไปควรทำไงเปียกน้อง
เซ็ตได้นี่เลยครับเซ็ตรถแล้วก็เดี๋ยวห่อพร้อมกันครับผม เอาเดี๋ยวเพื่อนเอาเดี๋ยว เฮ้ยใครไม่มีห่อบอกเพื่อนเลยใครไม่มีห่อบอกเพื่อนนะเว้ยเซ็ตรถแล้วก็เต็มบุ้มนะเว้ย
ให้มันเป็นรถแล้วเอามาตรงนี้เดี๋ยวเรา EP หายก็ได้เราค่อยห่อพร้อมกันเปียก
มาเอ้ยอะโหลมาเป่าโมนะเป็นรถเป่าโมนะอย่าเพิ่งห่อเป็นรถเป่าโมเลยอย่าเพิ่งห่อด้วย
ครับฮัลโหลครับ
ไอ้มึง
ไอ้พี่เกตไอ้ฮัลโหลในวอไอ้พวกพี่เกตบอกว่าพวกปืนอะไร
ไปขอพูดมาหน่อย ครับว่าไงครับ
ถังน้ำไม่เอาอ่ะโอ้โหผมไม่ฟาร์มมาดิครับด้วยให้เอาไว้ให้เขาฟาร์มอ่ะ
ใช่เองพูดไหมนี่
พี่ริวายตกน้ำนะพี่ริวายตกน้ำ
เหลือหนึ่งป้าไอ้
ตรงเข้าเมืองไปพี่ผมตามไม่ทัน กลับแล้วกลับไปเอาศพแล้ว
คอยบอกอุโมงค์เมืองบนก็จบละ เฮียบอกโพเหมืองเฮียกูรั่วเลยโพเหมือง
ใกล้ๆบ้านฮิโรชิเลยบอสเดี๋ยวยิงให้หน่อยจะได้
กินดากินดากิน ดิ
มีศพบ้ามีศพบ้า
พี่ไม่มีผมมันไปเอาไป
ศพที่คุณหน่อยดิ ศพที่คุณ
โอ้ยตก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 เอาได้เอาได้เอาได้ กดไว้โฟน
เฮ้ยคนดูจะซ้ำร้อยผมอย่างเดียวเลยว่ะเฮีย คนดูจะ ขำผมอย่างเดียวเลยว่ะเฮีย